วันนี้ก็ได้โปรแกรมทำวัคซีนนะครับ นี่ก็เส้นบวกหลอดลมอักเสบนะครับ ตัวนี้ เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว อันนี้จะหยอด ที่จมูกกับ หรือตาก็ได้ครับหยอดเข้าที่ตาหรือจมูกก็ได้นะครับ 1 ถึง 2 หยดครับหรือจะเป็น จมูกหยดหนึ่งตาหยดหนึ่งก็ได้ครับกันพลาดนะครับ ครับผม อันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมวัคซีนครับผม แล้วก็ผมก็เตรียมจับไก่ไว้นะครับไก่ลูกไก่จาก ในกรงอนุบาลนะครับ อันนี้ทำเลทมาหน่อยนึงนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยว่างก็เลยในเลทมานะครับ จับไก่ใส่กล่องไว้ นะครับออกมาจากกรงอนุบาล นะครับ เยอะครับเยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะเลย ครับผม200 กว่าตัวครับ กรงอนุบาลอีกหลายชุดก็ต้องทำต่อเนื่องไปเลยนะครับ นี่ก็ กำลังจะเริ่มทำนะครับ เนื่องจากว่าถ่ายทำคนเดียวก็ ตรงกระบวนการวิธีทำตรงนั้นก็คงต้องตัดออกไปนะครับก็เป็นแค่เตรียม อุปกรณ์แล้วก็เตรียมไก่นะครับเตรียมลูกไก่ ถ่ายทำได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าทำคนเดียวถ่ายคนเดียวนะครับ เดี๋ยวต่อไปถ้าอยากเห็นวิธีการทำยังไงก็เดี๋ยว ไว้โอกาสหน้าผมจะ เป็นคนทำให้ดูแล้วก็ให้มีคนมาถ่ายทำให้นะครับถือกล้องถ่ายทำให้ครับผม ไก่ออกจากฟาร์มเรา ไว้ใจได้แน่นอนนะครับ มั่นใจได้แน่นอนนะครับผม ว่าเราทำวัคซีนให้ครบ ทุกโรคทุกวัคซีนนะครับ ที่ทางกรมปศุสัตว์กำหนดมานะครับผม นะครับ นี่ครับกรมอนุบาลนี่แหละแล้วก็ตามโปรแกรมวัคซีนนี่แหละครับที่กรมปศุสัตว์ เขากำหนดไว้นะฮะ หลอดลมอักเสบบวกนิวคาสเซิลแล้วก็ฝีดาษไก่นะครับ แล้วก็อหิวาไก่นะครับ สัตว์ปีกสัตว์เศรษฐกิจพวกเป็ดไก่พวกห่านพวกอะไรนะฮะ ที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจ ก็จะทำโปรแกรมวัคซีนตัวเดียวกันนะครับผม นะฮะ แล้วก็ทำตาม ที่ทางบริษัทกำหนดไว้ครับทำกี่วันกี่สัปดาห์กี่เดือนก็ว่ากันไปนะครับผม นี่ก็ จะมาดูวิธีการทำวัคซีนนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับทำวัคซีน นี่ก็เส้นบวกหลอดลมอักเสบนะครับ วิธีการทำนะครับผมจะที่ฟาร์มผมจะหยดที่จมูก2 หยดนะครับ เพื่อความชัวร์นะสองหยดที่จมูกแล้วก็ที่ตา1 หยดนะครับ เป็น3 หยดนะครับผม ครับจับไก่มาในกล่องนะครับจับไก่มาในกล่องครับ ลูกไก่มานะครับ แล้วก็พลิกด้านที่เราจะหยดครับให้มันถนัดนะครับ แล้วก็ หยดลงที่จมูก ให้เขาหายใจเข้าไปนะครับ หยดวัคซีนที่เราหยดเข้าไปเนี่ยให้เขาหายใจเข้าไปนะ แล้วก็ใส่หยดตาอีกหยดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับ ทั้งหมด3หยดนะครับที่ผมทำที่นี่ แต่ถ้าอื่นทำ2หยดก็ได้ครับแต่ผมเพื่อความชัวร์นะผมใส่3เลย ที่จมูก2เพราะว่าบางทีน่ะแค่เราหยด ใส่จมูกนะครับใส่จมูกเงี้ย เวลาเขาหายใจปุ๊บเหนียวเหมือนกับมีอะไรเคืองๆในจมูกเนี่ยเขาจะ เหมือนเราคนเราจามออกครับจามฟึดออก จามปุ๊บก็วัคซีนก็ออกมาเหมือนที่เราจามออกมานะครับ เป็นยาแล้วไอ้วัคซีนเราก็ไม่ได้เข้าไปในร่างกายลูกเจี๊ยบนะครับก็จะหลุดออกมา เพราะฉะนั้นเพื่อความชัวร์ก็ใส่2มาเลยนะครับ กันพลาด ให้เขาหายใจเข้าไปเลยนะครับ ก็ใส่ตาอีก1หยดกันเหนียวนะครับ ท่านไหนก็ทำไหนทำวิธีการไหนก็ไม่ผิดนะครับขอให้ได้ทำได้ให้วัคซีนก็พอนะ เพื่อความชัวร์เพื่อป้องกันโรคของฟาร์มเราเองแล้วก็เพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ผมทำง่ายๆนะครับวัคซีนนะครับผมจะทำให้ดูเลย อาจจะ ทุลักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายทำเองนะครับทำคนเดียวนะครับผม เดี๋ยวถ้า FC หรือ คนไหน สั่งไก่จากฟาร์มเราเยอะๆอะไรเงี้ยเรามีกำลังการผลิตเยอะๆ ต่อไปผมก็จะจ้างคนงานมาทำช่วยนะครับมีคนงานประจำฟาร์มด้วย เพื่อให้เขามีรายได้นะครับ เรามีรายได้ไม่พอเราก็ต้องให้คนชุมชนเรามี เพื่อนบ้านเรามีรายได้กับเราด้วยนะครับที่ผมวางแผนโปรเจกต์ไว้นะครับ ทำวัคซีนไป ทำให้มันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะทำฟาร์ม เราอย่าคิดว่ามันแค่นี้ครับไม่ใช่ครับบางที มันใหญ่กว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ นี่ผมก็เริ่มต้นมาได้ประมาณหนึ่งแล้วผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับที่ผม ทำฟาร์มที่ผมคิดโปรเจกต์ทำฟาร์มขึ้นมา ผมเลือกสิ่งที่ผมถนัดและที่ผมชอบนะครับถนัดด้วยชอบด้วยนะฮะ ผมเลือกทำฟาร์มนะครับ ช่วงนี้ผมก็ลงเป็นพวก ไก่ครับที่เลี้ยงง่ายหน่อยไก่เป็ดห่านนะครับ ซึ่งต่อไปจะเป็นสัตว์สี่เท้านะครับสัตว์กีบ พวกแพะแกะวัวควายครับผมจะลงให้หมดควายวัวไม่แล้วครับวัวไม่แล้ว แต่จะเป็นพวก จะเพิ่ม วัวเพิ่มควายเข้ามานะฮะเพิ่มควายเข้ามา แล้วก็จัดวัวเพิ่มมาอีกแล้วก็ ที่ผมเล็งๆไว้ก็มีแพะนะครับ แพะแคะแพะสวยงามแพะไอพวกนี้แหละครับหรือจนแพะเนื้อส่งออกอะไรพวกนี้ที่ผมวางแผนไว้ที่ผมคิดโปรเจกต์ไว้ แต่ตอนนี้ผมจะเอาไก่ก่อน เพราะว่ามันดูแลง่ายครับไก่ ตัวเล็กๆดูแลง่ายครับ นะดูใกล้ๆนะครับ การหยอดวัคซีนของผม นี่ตัวอุปกรณ์ ตัว วัคซีนนะครับ นี่ก็เส้นแล้วตัวลงเสียนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เป็นแนวทางได้ครับแล้วก็เป็นเข็มหยอดนะครับ ปักเข้าไปในขวดเลย วัคซีนเวลาเราทำก็ เราผสมวัคซีนเนี่ยเราทำ3 ถึง 4 ครั้งนะครับ ผสมดูดน้ำดูด สารละลายจากตัวนี้ไปใส่กับตัววัคซีนตัวหลอดเล็กๆนะครับ เอามาให้ดูนะครับ นี่นะครับผม ขวดวัคซีนเล็กๆหรอกนะครับ แล้วก็เราดูดจากตัวเล็กๆนี้นะครับจากตัวขวดเล็กๆนี้ น้ำยาตัวนี้น้ำสารละลายตัวนี้ ใช้ลิงดูดใช้ลิงเข็มไอฉีดยานี่แหละครับ ดูดน้ำยาตรงนี้มาใส่ตรงนี้ เราดูดตรงนี้มาใส่ตรงนี้ผสมไปผสมมานะครับ ก็ไปก็มาผสมมาก็ดูดไปประมาณ 3-4 รอบนะครับเพื่อให้ยามั่นใจว่าวัคซีนในนี้หมดจากตรงนี้แล้วมาใส่ตรงนี้ให้หมดนะครับใส่ในขวดใหญ่นี้ให้หมด เราถึงจะมาเข็มหยอดได้นะครับ อันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นแนวทางสำหรับฟาร์มไหนอื่นๆที่อยากไปทำตามนะครับ นี่ผมก็จะทำ พอเสร็จแล้วผมก็ทำได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับ เยอะครับคงจะใช้เวลานานอยู่ ดูนะครับ ดูผมหยดไปครับ1หยดเข้าไปครับหายใจปุ๊บเข้าไป1หยด2หยดเข้าไปอีกมันมีสะบัดทิ้งด้วยครับ ใส่เข้าไปอีกเผื่อนะครับผม ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับผมไก่เยอะมาก ไก่เยอะจริงๆนะครับ ที่ผมบอกว่าต้องมีการจ้างมีลูกน้องเนี่ยมีแน่นอนครับ ไม่นานหรอกครับมีแน่นอน ตอนนี้ทำเองไปก่อนนะครับ เพื่อเซฟต้นทุนค่าใช้จ่ายครับ ตอนนี้ทำเองไปก่อนนะครับพอทำได้ก็ทำเองไปก่อน นะครับ ผมเชื่อหลายๆท่านคงจะคิดแนวทางเดียวกับผมนี่แหละ เพียงแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำใช่ไหมครับก็ผมกำลังใจให้แล้วกันนะครับว่า คน มีความฝันนะครับ มีความฝัน ฝันแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะใหญ่กว่ากันมากกว่ากันน้อยกว่ากัน แต่ทุกคนมีความฝันนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ป่านะฮะไก่แจ้ไก่ป่าสวยงาม เกิดพร้อมกันครับแล้วมาใส่ด้วยกันเลย จะได้ทำมากินชุดเดียวกันนะครับ อันนี้เราก็เยอะครับไก่แจ้ไก่ป่านี่เราก็เยอะเหมือนกัน ไปแล้วหนึ่งช่องครับเสร็จไปแล้วหนึ่งช่องนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผม คงเอาไปลงในช่อง YouTube แหละครับคิดว่า นะครับเดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูนะครับว่าที่ทำไปแล้วคือตัวนี้นะครับ สลับยังไงเอ่ย ไม่ใช่ ไม่ได้ครับสลับไม่ได้เดี๋ยว ต่อเลยนะครับ นะครับ วันนี้ได้เห็นหน้า ผมด้วยนะครับวันนี้ หลายๆคลิปที่ผมจะมีแต่เสียงนะครับเพราะผมถ่ายทำคนเดียวนะครับผมแต่วันนี้ผมจะลอง ถ่ายมีหน้าตัวเองด้วยนะครับ ทุกคนจะได้เห็นว่าเอ๊ะหน้าตาเป็นยังไงตัวจริงเป็นยังไงครับได้เห็นแล้วนะครับ นี่ครับชุดทำงานของผมใส่เสื้อลายสก๊อตเป็นเอกลักษณ์ครับลายสก๊อตใส่กางเกงยีนนะครับ รองเท้าผ้าใบนะครับ ตอนนี้ก็ ทำเองไปก่อนนะครับอนาคต ต้องมีลูกน้องเข้าแล้วล่ะครับ เยอะจัด นะครับทำให้ดูนะครับ ตัวอหิวานี่ไอตัวฝีดาษนะครับต่อไปฝีดาษนี่จะเป็น ตัวเข็มแทงเอานะครับแทงปีก เป็นเข็มแทงปีกนะครับให้ดู นี่ครับ นี่เสียบ ดูดยาปุ๊บเราเสียบเข้าที่ปีกนะครับ ที่เรากำหนดตามอายุเพราะว่า มันอยู่ที่อายุเซนซิทีฟ ภูมิคุ้มกันโรคของไก่ในตัวไก่ด้วยนะครับ ที่เขาจะยอมรับวัคซีนหรือว่าไม่แพ้วัคซีนนะครับ อย่างตัว ฝีดาษเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าจะได้ทำให้ดูเหมือนกัน ถ้าเราทำอายุน้อยก็ไม่ได้ครับไม่มีปีกให้แทงครับเดี๋ยวมันไก่ตายเลยล่ะไก่ตัวเล็กเจี๊ยบตายเลยแทงปีกครับ ต้องรอให้ลูกเจี๊ยบโตก่อนมีปีกไว้ให้แทงนะครับ วัตถุประสงค์เหตุผลนะครับ ให้ลูกเจี๊ยบเขาโตพอประมาณนะฮะ เดือนกว่าๆนี้ก็โตพอประมาณละประมาณหนึ่งละแล้วก็ ปีก ใหญ่ขยายขึ้น สามารถแทงได้นะครับผม เพราะนั้น แล้วทำไมไม่หยอดจมูกหยอดตาล่ะ มันคนละตัวกันครับตัวนั้นมันเกี่ยวกับทางผิวหนัง ฝีดาษนะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้โดนทางผิวหนังนะครับ ให้มันเซนซิทีฟทางผิวหนังก็คือเสียบปีกนะครับ ถ้าจะทำเหมือนหลอดลมไม่ได้เพราะหลอดลมเนี่ย มันเกี่ยวกับทางเดินหายใจเราต้องหยอดทางจมูกหรือตานะครับ ตรงนี้นะครับถูกต้องทางพิธีการของเขา ทาง วิชาการ ตามกำหนดของปศุสัตว์นะครับ ครับผมทำง่ายๆครับผม อันไหนก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับเอาไปถ้ามีเยอะควรทำนะครับ ผมบอกเลยพี่ทุกคนครับที่มีฟาร์มไก่เนี่ย ถ้าไม่ทำวัคซีนนะครับผมบอกเลยเสี่ยงมากครับเสี่ยงมากโรคเข้าทีเดียวรู้เรื่องครับ แนะนำให้ทำนะครับ ไม่ทำนี่เสี่ยงแน่นอน ง่ายครับผมจริงๆทำเร็วกว่านี้ครับแต่ผมจะทำให้เห็นเขาเข้าถ่ายคลิปเนี่ยทำให้เห็นชัดๆนะครับ อาจชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ดูเอานะครับผม เดี๋ยวผมจะลงใน YouTube นั่นแหละคิดว่าลงใน YouTube นั่นแหละ ไก่เหลืองขาวชุดนี้ครับชุด ความหวังนะครับ ชุด ที่ลูกค้าเอาไปแล้วมั่นใจแน่นอนครับได้เห็นกระบวนการ สิ่งอย่างนะฮะ อันนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูครับตัวที่ ทำไปแล้วนะครับ นี่ครับเตรียมอาหารไว้ให้ ถังหนึ่งแล้วก็น้ำนะครับ พอทำเสร็จผมจะให้กินครั้งเดียวพร้อมๆกันเลยครับอันนี้ให้กิน พังๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทำวัคซีนต่อนะครับผมเยอะเดี๋ยวไม่ทันครับเดี๋ยวไม่เสร็จไม่เสร็จง่ายครับผม ทุลักทุเลเลยครับทำคนเดียวครับผม ฟาร์มบ้านๆนะครับเริ่มต้น ได้ประมาณหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่า ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องทำ คิดว่าจะทำให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกเยอะครับ อันนี้ก็ล่าสุดนี่วางแผนว่าจะเอาพ่อตามาช่วยนะครับ คุณอุบลพ่อตาคนอุบลนะครับแฟนคนอุบล อันนี้ทำคนเดียวก็เหนื่อยครับยอมรับเลยว่าเหนื่อยครับทำฟาร์มไม่ใช่เรื่องธรรมดา ยิ่งทำเยอะยิ่งรู้เรื่องเลยครับ ยิ่งทำเยอะยิ่งรู้เรื่องเลยว่าเหนื่อย เดี๋ยวผมไลฟ์สดใน ช่อง ใน Facebook ก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมขอปิด ตัว คลิปนี้ไว้ก่อนนะครับขอบคุณที่ ทุกท่านที่ติดตามนะครับผม แล้วก็ ฝากติดตาม ปอปรารถนาฟาร์มบุรีรัมย์ด้วยนะครับ มีอะไรเราจะลงดีๆมีอะไรเราจะลงให้ชมไปเรื่อยๆนะครับผม จะพยายามลงให้เป็นเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจหรือ อยากจะเอาเป็นแนวทางได้นะครับ ติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ